ช่วงเมาส์เมาส์เมาส์
ตัวเล็กเราหายไปไหนครับ
นั่นดิพี่
ตัวเล็ก
นั่นดิพี่เราเรามาสามนะคะ
เรามาสามตอนนี้เหลือสองแล้วครับ
นั่นสิอ้าว
สงสัยตกหลุมอากาศเฮ้ยนี่มันน่าคุ้นๆนะ
แต่ ไฮโซตินไหมคะ
นี่มันไฮโซตีนไหมครับตอนนี้ตกทำไมมาตายที่ตรงนี้ครับสวัสดีครับพี่โอ้โหตอนนี้ได้ข่าวว่าคุณเป็นเรื่องนี้คุณเป็นไฮโซเหรอครับคุณอานัส
ทำไมตินอย่างนี้นะคะ สวัสดีค่ะ ตาย
ฬาพานิชครับผม
ใช่ครับคุยเป็นไฮโซครับ
อ๋อ
เดี๋ยวนะคะแต่ตอนนี้ที่ดูนี่ไม่เหมือนเลยนะคะกล้องค่ะซูมเลยค่ะนี่ค่ะอีกหนึ่งนะคะจะเท้าเปล่าแล้วนะคะ
อย่างที่น้องบอกพอดีตกอับครับก็เลย
เขาเรียกว่าเป็นไฮโซติดดิน
อ่า
อ๋อ
เออ
ถูกต้อง
ยังไงแล้วอยู่ๆมันมามาขายไอติมได้ยังไงคะวันนี้
มา
พอดีอากาศ
ช่วยที
อ้าว
อ้าวอะไรอะไร
เบรกเบรกเบรกไหม
โอ๊ยตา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 ย
เบรกเบรก
อ้าว นี่นี่ขนาดว่าจักรยานเขาโหลดตามนี่ขายยังไม่ถึงเหรอครับเนี่ย
พี่ลุงนี่จักรยานรุ่นไหนคะเนี่ย
ลำบากมากบ้านเขาใหญ่มากเลยอ่ะแล้วฉันก็อยากจะดูให้ทั่วถึงโอ้ยสวยงามมากโอ้ย
อืมอืมอืม
อ้าวมาเหนื่อยกี่
สวัสดีนะคะคนหล่อ
สวัสดีครับ
เฮ้ย
ผู้ผู้ชายให้ของหวานนะคะ
ที่สำคัญพี่นัทเรียกไปแล้วสามครั้ง
ยัง
อ๋อ
อร่อย
อ่าตอนนี้ได้ข่าวว่าฮอตสุดยอดในละครสี่วันติด
อืม
อืมมันเป็นช่วงจังหวะไม่
อ่
โอ
ได้ฮอต้นะมันเป็นจังหวะที่ on air พร้อมๆกันครับผม
าฮอต อืมเรื่องไหนแบบว่าตรงกับตัวตนมากกว่ากัน
เอ่อ พี่ว่าไม่มันก็ยังไม่ตรงทั้งสองเรื่องอะนะ
จริงๆแล้วเราอยู่ในช่วง
คิดคิดนาน
เดี๋ยว
กลางๆ
ช่วงกลางเรื่องนึงมันก็จะดีจะดีมากนะกับผู้หญิงอีก
เดี๋ยวเดี๋ยว ดีมาก อ่า
ค่ะ
เรื่องนึงก็จะร้ายมาก
อืม
อ๋อ
พี่ว่าพี่เป็นคนแบบเดินทางสายกลางอ่ะไม่ค่อย
อ๋อมีดีบ้างไม่ดีบ้าง
แล้วกับผู้หญิงแล้วเดี๋ยวแล้ว
ใช่แล้ว
แล้วกับผู้หญิงนี่ดีหรือเลวครับพี่
ครับดีครับโอเคครับยังดีครับผมแต่เราไม่ได้ดีไม่ได้ดีหมดทุกอย่างไง
อ๋อดีนะครับอ๋อ อ่า
เหงื่อออกแล้วเห็นไหม
เหงื่อตกเลยนะคะ
อ่าพูดถึง character ในเรื่องมางดีกว่าครับพี่ชอบไหมครับตัวละครตัวนี้
โอเคเลยครับก็เป็นบทร้ายนะครับอีกบทหนึ่งที่ได้เล่นก็ก็แปลกใหม่ท้าทายดี
อืม อืม
ระหว่างอ่ะสเปคที่แบบว่าเป็นลักษณะนิสัยแบบมีนแล้วก็แบบพราวเนี่ยเราชอบแบบไหนใช่
เรียบร้อยเรียบร้อยกับแบบเปรี้ยวๆอะไรเงี้ยสอง character
ค่ะ
อ่า
ในละครถ้าเกิดเราเนี่ยเราชอบแบบไหนมากกว่ากันคะ
ถ้าเป็นผมอาจจะชอบมีนมากกว่าถ้าตัวตัวตัวผมนะไม่ใช่ตัวติตัวตินนะ
อืม อ่าตัวคุณอา
อ่าอ่า
โอเคครับผม
นัทไม่ใช่ไฮโซติน
ใช่ใช่
ใช่ครับผม
อืม
ก็นั่นแหละที่เราอยากจะรู้
นั่นแหละที่เราถามเลยใช่ไหมคะ
อ่า
อ่ะแล้ว feedback ละครหลังจากที่ on ไปแล้วเป็นไงบ้างครับพี่
ครับ
ตอนนี้ฮอตมากว่าสี่วันติด
ใช่แน่น
อ่
อ่า
คิวแน่น
า
ก็เรตติ้งละครก็ดีทั้งสองเรื่องนะครับก็ขอบคุณผู้ชมด้วยแล้วก็แฟนละครช่องเจ็ดนะที่ให้การ
ครับ อ่
อืม
สนับสนุนเรื่อยมาก็โอเค
า สเปคเป็นไงครับพี่นะตอนนี้ทุกคนกำลังอยากรู้ว่าสรุปเอ๊ะสเปคของอานัท
เออ
เหงื่อแตกพลั่กแล้ว
เป็นไงหรือเปล่านะ
ถามอะไรเนี่ยถามไม่เกี่ยวกับเรื่องละครเลย
เหงื่อเหงื่อ
แล้วทำไมไม่จริงๆ
เชื่อว่า
เมื่อย
มันก็เป็นเรื่องปกติป่ะที่เราถามเนี้ยแต่ทำไมต้องเหงื่อแตก
เออ เออทำไมต้องเหงื่อแตกไม่เข้าใจ
นั่นแหละสิ
นี่มันคือผิดปกติ
มีอะไร
เออ
นะใช่
มีอะไร
เอ่อเอาเอาสเปคผู้หญิงก็ไม่ได้ตั้งสเปคไว้สูงมากนะครับ
ครับสเปคเป็นไงดีกว่า ครับ
อืม
ก็ขอให้เป็นแบบเอ่อผมยาวชอบผู้หญิงผมยาวแค่นั้นเองไม่มีอะไรมาก
อ๋อเพราะอย่างที่เรารู้ครับว่าตอนนี้พี่นัทเนี่ยเขาเล่นละครเยอะมาก
ค่ะ
แต่เขามีข่าวแว่วๆมาว่าพี่นัทจะเป็นผู้จัดแล้วนะพี่
อืม
นี่
เออไม่ธรรมดา
สั่งสมประสบการณ์
บทนางเอกไม่เอานะคะเบื่อ
นี
อ่ืม
สบายใจได้พี่ไม่ได้แน่นอน
ที่กล้าพูดเพราะยังไงเขาก็ไม่จ้าง
อ่าเป็นไงบ้างครับในบทบาทของผู้จัด
ก็ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนของการดำเนินเรื่องอยู่ตอนนี้ก็ทำงานละครสองเรื่องมันก็ไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่นะ
แค่นี้ก็รวยเละแล้วนะ
อ๋อ
ขอถามนิดนึง
สมพรปาก
นะ
ได้ไหมอ่ะ
ครับผม
รับทรัพย์เออเออเออ
ถ้าสมมติว่าเรากับละครเรื่องแรกของเราเราจะทำละครแนวไหน
อืม
อืม
มีในใจไหม
อ๋ออยากทำละครแนวไหนใช่ไหมผมจริงๆแล้วผมอยากทำ
ค่ะ
เบาสมองออกตลกตลกหน่อยไอ้
ค่ะ
อ้าวนี่
เออเหมาะนะคะเหมาะ
อันเนี้ย
เออดูดิ
แหม
เออเห็นไหม ไม่ธรรมดา
แล้วก็ถ้าเกิดว่าละครเนี่ยถ้าเกิดต้องการจะต้องการมีแขกรับเชิญเป็นเหมือนกับนักของนักข่าวบอกได้เสมอนะคะพร้อมมากเลยค่ะ
เครียด ได้เลย ได้ครับผมยินดีครับ
แต่ละคนไม่ค่อยเสนอตัวกันเลยนะครับเออ
ฝากเนื้อฝากตัวเลยทันท
ยินีดีครับผม
อ่าแล้วอยากจะเป็นแล้วจะเป็นผู้กำกับเองไหมพี่หรือว่าแค่เป็นผู้จัดเฉย
อ่าตอนนี้ก็คงคงเป็นผู้จัดเฉยๆครับก็คง
ๆ
ค่ะ
มีคนมากำกับนะเพราะว่าพี่ก็คิดว่าตัวพี่เองก็ต้องหาประสบการณ์อีกพอสมควรนะ
อืม อืม
คือจะ
ฮะ
อืม
นั่งแท่นผู้บริหารแบบเต็มเต็มตัวเลยว่างั้นใช่ไหม
อ่าถูกต้องนะฮะแล้วในฐานะที่ละครเรื่องนี้ฮอตฮิตมากเนี่ยเรามีเรามีของฝากมาด้วย
ค่ะ
เรามีอย่างเขาเรียกว่าเป็นแบบสิ่งการันตีความฮอตฮิตของละคร
เอานี่
ยินดีด้วย
กระเป๋าวิเศษนะคะ
ผมเกลียดกระเป๋าพี่มาก
มีมาหมดนะคะอย่าดูถูกเชียวทาดาดาดา
เนี่ย
อ่ะพี่ลุงจ้าฝากพี่ลุงถือจะขออนุญาตนะคะ
เรามีสายสะพายให้ด้วยนะครับอ่า ให้เทพีฝนฟ้าอากาศเลยครับ
โอ้
โอ้โห
ขอบคุณมากจ้า
อื
จริงๆสะพายธรรมดาก็พอแล้ว
ม ฮะอ๋อแค่นี้ก็ได้แล้ว
แค่นี้ก็ได้แล้วนี่
สีตัดกับผิวเลย
ช่างหาสายสะพายไม่เกรงใจพี่อนัทเลยนะ
สีกลืนกันมากเลย
ก็ตอนนี้เรียกได้ว่าปลีกเวลาไปพักผ่อนไม่ได้เลยใช่ไหม
โอ้โหไปไหนไม่
ละคร
ดู
ได้เลย
เจ็ดวันเลยเออสู้ไปเลยอ่ะ
ซูบเลยนะคะใครๆก็บอกนะคะ
เหรอคะเขาบอกว่าตัวจะแตกอยู่แล้ว <laughs> จอ
อ้าวเป็นกำลังใจให้คุณอานัทนะ
ครับผม
ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณไอติมด้วยนะคะไอติมอร่อยมาก
ไอติมอร่อยมากเรา
ขอบคุณมากครับ
เอาเอาอีกไหมคะอีกไหมคะอีกไหมคะ
กินไอติมกันต่อเลยดีกว่าเออ
สิ่งที่ตัวฉันมีไม่ใช่อะไรที่ใจฉันต้องการสิ่งที่ฉัน ไขว่คว้ามานานแสนนาน ไม่เคยจะได้